สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อะไรคะ
วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์โดยการที่เราสองคนห้ามพูดภาษาอังกฤษ หรือว่าคำทับศัพท์ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ใช่ค่ะ 1 วันนะคะ ทุกคนวันนี้เพราะว่าเราจะไปทำ
ไอติม
ไอ
สับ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 
ติมภาษาอังกฤษนะ
ไม่ใช่
อ๋อถ้าไอติมก็คือไอติมแต่ถ้าไอศครีมอะ
ไอเมียว ถ้าใครพูดภาษาอังกฤษโดนฟาด เนี่ยโดนฟาดแล้ว
อะ ไปกันเลย ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยเมียวไปเอารถไปกุญแจรถ
ไม่คุณเจภาษาอังกฤษ
ไม่
มีไหม
เฮ้ยเมียวเราทำโทษทุกคนเราจะแกล้งเมียวนะคะวันนี้
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่หน้าเซเว่นแล้วนะคะในเซเว่นนะอันนี้
นี่เซเว่น
เซเว่นโอเค
ไปกันเลย
เข้ากันเลยค่ะ
ท็อปปิ้งไหมหาท็อปปิ้ง
ฮะ
หาท็อปปิ้งกัน
ไปหาท็อปปิ้ง กินอะไรกันดี
ไม่รู้
แพงอ่ะ
5 บาท
ไม่หรอ
5 บาทอันนี้12 บาท
ได้
1 บาทดิเอาไหม10บาท
ไม่อร่อยหรอ
10 บาท
ไม่ได้มาเลยค่ะ
10 บาท
โอเค ทุกคนคะหลากหลายมาก เอาอันนี้ไหม
เขาเพิ่งมาลงพอดี กลับมาจา
กลับมาจากอะไรคุณไหม
กห้าง7นะคะห้างเลข7
เพราะว่าเรามี challenge ว่าห้ามพูดภาษาอังกฤษนะคะทุกคน
ใช่ถูกต้อง
แต่ว่าก็ไปดูใน เซเว่น ก็ไปดู
บทลงโทษถ้าพูดภาษาอังกฤษหรือว่าทับศัพท์ก็คือทุบได้เลย
ในห้างเลข7เอาว่าเราพูดเยอะขนาดไหนนะทุกคนก็คือลืมไปแล้วว่าห้ามพูดภาษาอังกฤษโอเคเดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะใน
ใช่ ใช่
ทุกคน ไอติมสุดฮิตไอติม
ไม่เมื่อกี้พูดแล้วอ่ะเรามาแกะเลยก่อนที่มันจะละลายนะทุกคนแกะ
แกะอะไร
challenge นี้เขาคงเลิกเขาเลิกฮิตไปแล้วเว้ย
อันนี้สุด เขาเลิกทำกันไปแล้วเราก็มาทำหลัง แต่เรามี challenge โอ้โหชีวิต
เป็นรสอะไร rainbow กับโอริโอ
ไม่ใช่ rainbow เพื่อนมันคือ หมา แล้วมาตกทำไม
มึงไม่ตีกูเหรอ
ตีแล้วตี
เมียว ทำ
ยากกันนะคะทุกคนยาก ภาษาเหนือ
อย่ามือบังกล้อง เอามาหนึ่ง
ทุบแบบมองไม่เห็น เฮ้ยอันที่ไม่ทุบมันแตกแล้วอันที่ทุบมันไม่แตก วันนี้ไม่ได้กินค่ะมันจะโป๊ก
เรามีเครื่องเคียงด้วย
มันคือ
มันคือ ยุ้มยิ้ม อย่าเพิ่งกิน
อร่อย
ราดเลยไหม
มากเลยสิคะ
มันคือ
ยุมยิ้ม
นมอัดเม็ด
อันนี้คือ ไม้นี่คืออะไร
อันนั้นเหรอ ซอส
ว้ายชอบภาษาอังกฤษ
ไม่ใช่
ชอบภาษาอังกฤษ
ไม่
Sauce. ซอส
ซอสไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
ซอสเซจ
ซอส นี่คือ
ไม่เก็บไหมไม่เก็บ
กรุบกรอบ
กรุบกรุบ insert แต่ insert
เดี๋ยวเราจะ insert นะคะตัดไป
insert
นี่นะคะ
ว้าว ว้าวภาษาอังกฤษไหม
ไม่ใช่สปอนเซอร์เราก็จะไม่รีวิว
ว้าวภาษาอังกฤษไหม ว้าว W O W รีวิว
ไม่เอามันอีกอ่ะมันไม่เร็วตาไอติมละลายโอ้
มีไหม
ทำไมมันแข็ง มันแข็งก็ไม่ต้องกินละทำไมไม่ถ่ายกับกล้อง insert หนูวะ
หาวันนี้ตบกันทั้งวันนะคะทุกคนพูดภาษาอังกฤษ ลามกะ
กินช็อกโกแลตบ้าง แผลหนักแล้ว
กรุบไหมอ่ะเขาเรียกว่ากรุบกรุบ ภาษาอังกฤษว่าไงอร่อย
ล้ำแต่แต่เจ้า
ลำแต่แต่
อือหือโควิดไม่ต้องกลัว
นี่ กลัว โควิด
แค่หนักหมดแล้ว มีเอาไก่ไหม
โอ้
ไม่กินไก่ไหมไปดูไก่กันไป ไก่ไหมไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
เนี่ยกินออกอะ พี่ไม้
มันคือเกลือฮะ
ไส้กรอกแตก
เออไม่เป็นไรอร่อย
เกลียดอ่ะ
เร็วไอติมละลายหมดแล้วเร็ว
เป็นสิคะ
ก็รีบมามันละลายหมดแล้ว
ก็คือไก่ออกอยู่
เอาเลยนะ
ไก่
ไก่ทำไม
ไก่ย่างไง
ไก่ย่างถูกเหรอ
ไม่ได้เหงา
ดูนะคะว่าแผนนี้จะสำเร็จไหม
ไม่แป้งข้าวมากินต่าง
เดี๋ยวให้เอา
ไม่ หากพี่ชิดไกล เคยฟังไหม
เร็วจะปิดคลิปแล้วมากินช้ำท้ายชนกัน
มา และเธอก็ทิ้งทุกอย่าง ประโยชน์ที่ได้ ว้าว
แล้วชิ้นสุดท้ายชนกัน
รับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาซิกรนะคะซิ
กินคำสุดท้ายเร็วๆ
เอาจริงถามจริงมึงเหนื่อยไหม
เหนื่อยอะไร
เหนื่อยตกกูนี่มึงเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
เออปังมา
คำเตือนใครกินข้าวอยู่ไม่ควรดูเตือนแล้วนะ
เนี่ยได้ไม่ชนเลย
เค็ม เนี่ยมึงทำเหี้ย มึงทำเหี้ยเหี้ยไม่มิดเลย ทำไมกูไม่ฉลาดสลับช้อนวะไอ้เหี้ย
ทุกคนแผนสำเร็จ
เหี้ยเค็ม
อีเหมียวช้อนกู
ไม่เค็ม มึงไปเอาตรงไหนวะ มึงไปเอาตอนไหนวะ
ก็คือมึงอะ
เออ
เปิดคลิปอยู่ใช่ปะ
เออ
กำลังจัดกล้องอยู่ใช่ปะ
เออ
ที่กูบอกว่ามึงเอาช้อนมาครบยังกูเอาช้อนมาเพิ่ม
เร็ว
แล้วกูก็เอาทิชชู่ไว้ห่อช้อนอยู่มึงไม่เห็นเหรอกูปิดเกลือไว้ให้มึงไม่เห็นแล้วกูก็วางไว้ตรงนี้ แล้วทีเนี้ยกูก็บอกมึงว่ามึงไก่ไหม้แล้วมึงไปดูไก่ <laughs> ตอนนั้นแหละ
ทุกคนที่มันแกล้งเราสองรอบแล้วทุกคนเรายังไม่แกล้งมันเพราะอยากเป็นคนดีแต่รอบนี้กูจะไม่ไว้ใจมึงต่อไปไม่ ร้อน
ขอทิชชู่หน่อย
ไม่
เร็วขอทิชชู่หน่อย
อ่ะ โอเคทุกคนคลิปนี้นะครับ ไม่ปิดแล้วปิดเลย
เป็นคลิปที่ดี
ปิดเลยเอาเลยปิดเลย
อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม ในช่อง DOU มึงไม่เจ็บมาก มึงกดกูแบบ ใครอยากให้แกล้งเหมียวอะไรนะคะ เราติดตาม วันนี้ไปแล้ว
มา วิ่งมาก
ภาษาอังกฤษ
君のとイモイマ。
君の虜になってしまえばきっと。